สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอต้าเนาะ ก็เดือนนี้ก็ทำคลิปให้ไวนิดนึงเนื่องจากแม่หมอก็จะมีธุระด้วย ก็เลยต้องรีบๆทำนะ ว่างก็ต้องรีบทำเลยนะคะนะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายความรักของชาวพิจิกและคณะพิจิก ดาวศุกร์ดาวจันทร์พิจิก หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นับวันที่ตามหลักสากลนะคะ ไม่ได้นับตามของไทย วันที่จึงจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะนะ ไม่ต้องถามนะคะว่าวันที่ไหนอะไรยังไงอีกไม่ต้องสับสนนะคะเนาะ ท่านใดนะคะต้องการรับคำทำนายเป็นการส่วนตัวหรือพูดคุยกับแม่หมอนะคะ ไปเมาส์ได้ที่ Facebook นะคะ หมอต้าไพ่ยี่สิบสี่และที่ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ โอเค เอาละนะความรักของชาวพิจิกประจำเดือนตุลาคมสองพัน เอ่อ ของชาวพิจิกนะคะ ความรักของชาวพิจิกประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นเช่นไร มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Devil Devil เนี่ยก็หมายถึงอาจจะมีรักสามเศร้า มีรักซ้อน หรือรู้สึกว่าเป็นความรักหรือเป็นอารมณ์ที่มันรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ มันหงุดหงิด แล้วก็เป็นลักษณะที่แบบเป็นตัณหา รักโลภโกรธหลง มีคนเข้ามาวุ่นวายไปหมดนะนะ สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณในไพ่เจ็ดไม้เท้า มีคนบล็อก มีคนปิดกั้น หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่พยายามที่จะปิดกั้น หรือคุณน่ะอาจจะต่อสู้ มันเป็นการอารมณ์แบบประมาณว่า ฉันจะทำเพื่อตัวฉันเองอะ ฉันจะไม่สนใจคนอื่น ฉันจะทำเพื่อตัวฉันเอง ฉันคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวฉัน ฉันจะทำสิ่งนั้น ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของ ความลุ่มหลง กิเลสตัณหา หรือการทำอะไร ตามใจ นะคะ ขอให้ คุณนึกถึงความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง อนาคตเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกทำสิ่งที่ถูกอะนะ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับคนราศีมังกรก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาตำแหน่งคุณได้สามไม้เท้า ตำแหน่งคนรักได้หกไม้เท้า ตัวคุณรอคอยอะ คุณบอกคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จอะ รอคอยให้ความสำเร็จนี้มันมาหาคุณในสิ่งที่คุณคาดหวัง ตำแหน่งคนรักได้ไพ่หกไม้เท้า เขาจบอะ เขาหันหลังให้คุณอะ เขาบอกเขาอยากจบแล้วอะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็เลยเลือกที่จะแบบ เออจบ อาจจะหมายถึงจบปัญหา แล้วมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีก็ได้นะคะ เพราะมันจริงๆ มันเป็นไพ่ชัยชนะ ไพ่วิกตอรี่อะ คือมันเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะ จนฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ แต่อย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในๆคือมันเป็นการจบ นะคะ อุปสรรคและปัญหาได้ไพ่อัศวินถือถ้วยแล้วก็ห้าไม้เท้า มีความไม่เข้าใจกันขึ้นมา จากเรื่องเล็กๆก็สามารถจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ มีการเถียงกัน แล้วเขาก็หันหลังให้คุณ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูง อัธยาศัยดี คารมดี ใจดี ดูอบอุ่น แต่เขายังไม่พร้อมที่จะ มาเลือกคุณน่ะ เพราะเขาหันหลังให้แล้วมา คือฉันก็ยังทำใจ ทำตัวไปเรื่อยๆ ไม่ได้จริงจังอะไรยังไง ทีนี้เขาหันหลังให้คุณนะคะนะ อืม เป็นคนกวนๆนะ คนคนเนี้ย อารมณ์แบบโคตรศิลปินบางทีก็น่ารำคาญนะ เขาหันหลังให้อ่ะ เออ นะมีอะไรไม่เคลียร์ มีอะไรก็ไม่คุยหันหลังไป แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความรู้สึกนึกคิด สามเหรียญ สี่ไม้เท้า คิดนะ อยากคุย อยากปรับความเข้าใจ เอ๊ะ มาขอสักทีสิ เมื่อไหร่จะมาพูดมาคุย มาคบกันสักทีสิ สี่ไม้เท้า ความรู้สึกนึกคิดคืออยากไปพบ อยากไปเจอ นะคะ นะ อยากปรับความเข้าใจกัน นะคะ นะ เรารู้สึกเราอยากเสนอ เขาไปเสนอว่า เอ้ย เราลองมาอยู่กันไหม คบกันไหม คุยกันไหม อะไรเงี้ยค่ะนะ หรือคุณรู้สึกคุณอยากไปหาใครสักคน อยากพบอยากเจอ อะไรเงี้ยนะ แต่ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันได้สองดาบ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะเอายังไงดี ลังเล สับสน คนรักก็เอาแต่ใจเหลือเกิน พูดจาอะไรมาก็ จะพูดค่อนข้างเป็นคนเห็นแก่ตัวมากอะ ไม่รู้จะเอายังไงดี แล้วพูดจาก็ทำร้ายจิตใจมากเลย พูดจาคือเขาเป็นคนพูดจาตรงไง เออ ไม่รู้จะทำยังไงดี ใจก็อยากได้ แต่ว่าเขา The Emperor อาจจะหมายถึงคนราศีเมษ หรือคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ คิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลัก คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ คุณจะเอายังไงดี หรือเขาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้อง คุณต้องเลือก ต้องตัดสินใจอะ หรือคุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้ อาจจะมีคนสองคนเข้ามา คุณตัดสินใจไม่ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะนะ แต่คนคนนี้ The Emperor เป็นคนค่อนข้างที่จะ อาจจะหมายถึงคนราศีเมษ คนต่างชาติ เจ้าของธุรกิจ คนในเครื่องแบบ ข้าราชการก็ได้ คนที่มีทำงานในงานที่มั่นคงอะ แต่เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่เขามีความเป็นผู้นำเยอะนะ เขาน่าจะเผด็จการนิดนึง แต่เขามีความเป็นผู้นำเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลย คุณลังเลกับคนคนนี้มากอะค่ะ นะ อนาคตที่จะเกิดขึ้น มีคนหันหน้ามา มาหาคุณนะ คิงถือถ้วย เป็นคนพูดจาดี มีเสน่ห์ คารมดี ใจดี แต่ดูเหมือนเจ้าชู้อะ ดูอบอุ่นนะ ดูอบอุ่น เหมือนพ่อ เหมือนสามี แต่คุณรู้สึกเซ็งๆอะ มาทำไม กลับมาตื้อฉันทำไม เคยทำฉันเสียใจนี่ หรืออาจจะประมาณว่าไม่ถูกสเปคอะ ไม่ชอบเพราะมันมีไพ่เซ็งโผล่ขึ้นมา ไม่ชอบแบบเนี้ย โอไม่โอเคอะนะเขาเขาหันมาหาคุณอะอาจจะมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างอะคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะไว้ใจเขาหรือไม่ไว้ใจเขาดีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นคนค่อนข้างจะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก่งนะคนคนนี้เคยผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนแล้วก็เลยไม่ค่อยที่จะแสดงอารมณ์และความรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่นะคะนะอ่ะต่อไปเรามาดูไพ่สรุปนะคะสรุปใบแรกเก้าเหรียญแฮงแมนสองเหรียญแล้วก็เจ็ดถ้วยเก้าเหรียญก็พยายามทำตัวโสดพยายามที่จะไม่คิดอะไรสบายๆนะคะนะจริงๆอ่ะคิดไหม <laughs> คิดค่ะแต่ว่าพยายามที่จะเอ่อแสดงให้คนอื่นมาเห็นว่าฉันอยู่ได้ฉันสบายดีฉันสวยฉันเลิศฉันไม่เป็นอะไรหรอกฉันเข้มแข็งพอคือพยายามที่จะเอ่อแสดงออกอย่างนั้นแต่ว่าในใจล่ะแฮงแมนมาโอ้คิดไม่ตกค่ะเอาไงดีพาทะภาระพันธะอย่างอีลุงตุงนางอยู่เลยคิดมากนะคะหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะมาหาคุณเขายังติดห่วงติดบ่วงติดพันธะอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาอยู่นะก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลับมาคบกับคุณเปิดเผยจริงจังไม่ได้สองเหรียญเนี่ยนะคะนะเป็นไปได้นะคนที่เขาหันหลังให้คุณนะเขาจะกลับมาหาคุณนะแต่ทีเนี้ยกลับมาถามว่ามั่นคงไหมสองเหรียญมันไม่มั่นคงหรอกค่ะนะแต่ก็มันแบบมันยังไม่มีความมั่นคงแน่นอนอะไรให้กับชีวิตคุณเจ็ดถ้วยก็อาจจะมีคนมีตัวเลือกอะไรเข้ามาให้คุณได้เลือกได้คิดนะคะเดือนนี้ก็คิดให้ดีนะคะนะมีหลายสิ่งหลายอย่างล่อตาล่อใจเลือกถูกก็โชคดีนะคะเหมือนลอตเตอรี่นะคะความรักเนาะแม่หมอเนี่ยไม่ถูกสักทีหนึ่งหวยเหยเนาะก็คิดเยอะค่ะเดือนนี้จะมีตัวเลือกมีคนหลายๆคนเข้ามาแต่คุณก็ยังแบบไม่ถูกใจหรือก็ยังเก็บไว้เป็นตัวเลือกก่อนก็ได้คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะคะนะเพราะว่าใจคุณอะอาจจะติดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะตัดสินใจไม่ได้อาจจะมีคนนะคะให้เลือกให้ตัดสินใจแต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้เลยประมาณนั้นนะก็เลือกที่จะโสดละกันทำตัวสบายๆชิลๆ don't care อะไรอย่างงี้นะอ่ะต่อไปนะคะมาดูไพ่ Oracle ไพ่ใบแรกนะคะ Release your ex the time has come to clear your energy อ๋อมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลืมอดีตลืมอะไรที่เขาเคยทำกับคุณไม่ดีหรือลืมสิ่งร้ายๆที่ในชีวิตคุณที่คุณเคยเจออะไรมาไม่ดีลืมมันไปซะมีโอกาสนะคะนะคนคนนี้เขาจะเป็นเนื้อคู่เพราะว่าไพ่ขึ้นเนื้อคู่ตำแหน่งเขาเห็นไหมคะคุณได้ราชินีถือถ้วยคุณอารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟธาตุน้ำนะแล้วคนที่เข้ามาเป็นคิงถือถ้วยซึ่งเป็นไพ่คู่คุณอะนะไพ่คู่นะให้ลืมซะบางทีเราก็ต้องผ่านการเจ็บปวดใช้ชดใช้กรรมความทุกข์กับคนคนนี้ก่อนเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่เนาะ เอ่อไพ่ใบต่อไป heart to heart conversation ไพ่บอกว่ามีอะไรก็ให้พูดคุยไป ความรู้สึกที่แท้จริงอะไร คุณบอกว่าคุณก็พูดแล้วนี่ แต่ว่าเขาไม่เปิดใจอ่ะ เขาหัวแข็งอ่ะ เขาเชื่อไงเขาก็เชื่ออย่างนั้น เขามองว่าคุณเป็นเด็ก ทำอะไรใจร้อน ทำอะไรตามอารมณ์ ไม่มั่นคง เอาแต่ใจ ส่วนเขาก็หัวแข็ง เขาอาจจะคุยกันยากอ่ะ คุยกันยาก แต่เราก็ถือว่าอย่างน้อยเราก็บอกแล้วว่าเราต้องการอะไร มันเหมือนกับการแสดงจุดยืนว่าฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันต้องการอย่างเงี้ย เป็นการแสดงจุดยืนนะคะนะ ส่วนเขาก็หัวแข็งสุดๆค่ะนะ ไม่เปลี่ยนใจหรอก พูดอะไรไปก็ ก็เปลี่ยนใจเขายาก เอาละนะ นะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเลยนะคะนะ เราก็แสดงความจริงใจไป ความใจร้อนอะไรที่มีก็ลดลดลงบ้างนะคะ ไพ่ใบต่อไป trust สถานการณ์นี้นะคะ บอกให้คุณนะมีความศรัทธานะ ตัวคุณหรือตัวคนรักคะ คุณไม่ศรัทธาในคนรักใช่ไหม เขาว่าเขาเสียใจนะ เขาก้มหน้าเขาเศร้า เขาเสียใจว่าคุณไม่ไว้ใจเขา ไม่เชื่อใจเขา คุณบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้โง่นะ จะให้ฉันเสียเชื่อใจง่ายๆอ่ะ มันไม่ง่ายหรอกนะ ความไว้ใจอ่ะ มันทำลายง่ายนะ แต่มันสร้างใหม่ยาก เขาก็เลยเสียใจที่คุณไม่ไว้ใจเขา ไพ่ใบต่อไป True Love อันนี้เป็นรักที่แบบเป็นรักแท้ครั้งหนึ่งของชีวิตคุณนะ แต่ใจคุณรู้สึกว่าคุณหายไปอ่ะ คุณอยากเปลี่ยน คุณไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้ คุณอยากเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือตัวคุณรู้สึกคุณอยากหายไปอ่ะ อยากจบอะไรที่มันไม่ดีเดิมๆ คุณอยากจบอ่ะ ตำแหน่งคนรักเขาแบบเขารอคอยคุณจนเบื่อจนเซ็งเลย ใครเข้ามาเขาก็ไม่เอาอ่ะ แต่ทำไมตัวคุณดูแบบคุณเปลี่ยนไปอ่ะ ในใจคุณได้ไพ่ The World คุณรู้สึกคุณอยากจบละ ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่มันไม่ดี Devil ทั้งหลายทั้งปวง เป็นความรู้สึกนะ คุณอยากจบ คุณอิ่ม คุณเหนื่อย คุณพอแล้ว ทั้งสุข ทั้งเศร้า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเผชิญมาหมดแล้วอะ คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนที่ชีวิตคุณในอดีต เพื่อเป็นคุณที่ดีขึ้น เป็นคุณที่แบบเช้ง ดีกว่าเดิมนะ new version เนอะ ก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ตั้งสติให้ดีนะคะ ทำอะไรก็เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังเนาะ ท่านใดชอบแม่หมอ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เนาะ ท่านใดอยากได้รับคำทำนายเป็นการส่วนตัวนะคะ ทัก Facebook มาได้ที่เพจนะคะ หมอต้าไพ่ยิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ